ตื่นเช้ามาทำเต็มเป้ก่อนเลย อันนี้เต็มเป้ที่เราเก็บสต็อกไว้นะ เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 เอามาชิ้นหนึ่ง วางไว้นิ่งๆอย่างนี้ ให้เขาละลาย ยังไม่ต้องเจาะรูนะ ให้เขาละลายให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเจาะรู เนี่ยคือการเก็บเต็มเป้อย่างเงี้ยในช่องฟรีซเนี่ย โดยที่ยังไม่บ่มนะ มันสามารถทำให้เราเก็บได้นานและอยากกินเมื่อไหร่ก็แค่เอาออกมาให้มันละลายอย่างนี้ แล้วพอละลายเสร็จเราค่อยเจาะรู ส่วนชิ้นนี้คือเต็มเป้ที่ละลายแล้วนะ จะเห็นว่านิ่มๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ขยับขยับ นิดนึงให้เขาเข้าที่เชื้อจะได้กระจายกระจายด้วยนะ จะได้โตดีๆ เสร็จแล้วก็เจาะรูเลย ใช้เข็มหรือว่าจะใช้ ไม้แหลมก็ได้นะ เจาะรูห่างกัน1เซนอย่างนี้ เจาะเข้าไป เฉลี่ยนะห่างกัน1เซน อย่างนี้ประมาณนี้ เจาะเข้าไปทั่วถุงทั้งหน้าข้างหลังนะ ประมาณนี้ ข้างหลังก็เหมือนกันก็เจาะรูเจาะเข้าไปอย่างนี้นะ ไม่ยากเลย โอเค พอเจาะรูเสร็จแล้ว เราก็จับขยับอีกทีนึง ให้เขาเท่าๆกันเนาะ แล้วก็วางบนตะแกรงที่มันมีอากาศถ่ายเท อาจจะจัดให้เรียบๆอีกรอบก็ได้ เรียบร้อย เท่านี้ก็รอ 2 วันนะครับ อาจจะวันครึ่งหรือ 2 วันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ตอนนี้อากาศเย็นก็อาจจะ 2 วัน เชื้อราขาวเดินเต็มก็กินได้เลย ด้วยการทำเต็มเป้อย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้เราทำได้ทีละ 1 กิโล เพราะว่าเครื่องครัวมันไม่พร้อมเนาะ คือมันมีแต่หม้อไซส์เล็กๆ แล้วก็กิโลนึงเนี่ยทำได้ 150 กรัมทั้งหมด 12 ถุง เมื่อกี้เราเหลืออยู่ประมาณ 5 ถุงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ก็จะทำอีกรอบหนึ่งนี่เตรียมไว้แล้ว แช่ถั่วไว้แล้ว 2 วัน ก็ด้วยการทำอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถที่จะมีเต็มเป้กินได้ตลอดเลยทุกคน คือเราทำล็อตใหญ่ใช่ปะ12 แช่ฟรีซเอาไว้ เวลาเราจะมากินแล้วก็หยิบมาทีละ1วันละ1วันละ1อะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้มันเย็น พอตอนเย็นมันหายเย็นแล้วใช่ไหมเราก็เจาะรูตุ๊ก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 2วันเราก็ได้กิน เราก็หยิบออกมาวันละชิ้นวันละชิ้นวันละชิ้น ทำทีนึงเราก็อยู่ได้สัปดาห์กว่า ไม่กว่าสิ สัปดาห์กว่าใช่ เพราะสัปดาห์หนึ่งมี7วันทำทีนึงก็อยู่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งเลยนะแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบมีทำเพจเต็มเป้สาวแว่นด้วย เพราะภรรยาเขาขายเต็มเป้ที่นี่ด้วยนะฮะ ก็เลยทำให้อาจจะต้องทำทีหน่อย <laughs> เพราะว่าก็จะมีแบ่งขายไปบ้าง กินเองบ้าง แบ่งขายบ้างอะไรเงี้ย 2 ชิ้น 5 ชิ้นว่าไป แล้วแต่ใครอยากจะเอาเท่าไหร่ ก็ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะเราทำกินเองอยู่แล้ว จริงๆเต็มเป้เนี่ยเป็นอาหารโปรตีนสูง คาร์โบไฮเดรตต่ำ ไขมันต่ำเนาะ อย่างที่เคยบอก แล้วยิ่งช่วงนี้กินเจใช่ไหม ยิ่งแบบเหมาะเลยนะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าพ่อบ้านเนี่ยทำเต็มเป้มานานแล้วนะ ทำมาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วมั้งก่อน <coughs> ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะ ก่อนโควิดนานเลยนะฮะ เพราะว่าพ่อบ้านสมัยก่อนก็คือแสวงหานะ หา ของที่มันมีประโยชน์แล้วก็ทำร้ายสัตว์ให้มันน้อยลงอะไรเงี้ยอยากอยู่กับธรรมชาติอะไรตั้งแต่ก่อนที่จะเจอภรรยาพอเจอภรรยาก็แบบได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆ <laughs> ประมาณนี้เลยนะทุกคนเพราะนั้นเต็มเป้วิธีการที่บอกไปอ่ะทำได้นะครับกินมาเป็น10ปีแล้วนะปลอดภัยไม่มีปัญหาสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังไงก็ลองทำดูเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทำเต็มเป้ล็อตใหม่แต่ว่าก่อนทำต้องล้างจานก่อนจานเยอะเหลือเกิน มาขั้นแรกก็ล้างเต็มเป้ก่อนนะ ล้างให้สะอาดเลยหลายๆน้ำไอ้น้ำที่เราหมักไว้ 2-3 วันเนี่ยรอบนี้หมัก3วันเพราะว่าอากาศมันเย็นล้างให้สะอาดตอนนี้เราจะเห็นว่าน้ำมันจะขุ่นๆต้องล้างจนกว่าน้ำมันจะใสเลยนะทุกคนไอ้น้ำที่ล้างเนี่ยเราไม่ทิ้งนะเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ได้ต้นไม้ก็จะสวย ล้างเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ต้มนะครับให้เดือดหลังจากเดือดก็รอ20นาทีให้เดือดต่อเนื่องแล้วก็เอาลงได้เลยระหว่างนี้มาดูอันนี้ต้มข้าวต้มไว้อีก34นาทีได้กินอันนี้ทำแกงจืดไว้กำลังอุ่นอยู่ส่วนอันนี้ซักผ้าไว้อีก35นาทีก็ตากได้เดี๋ยวรอภรรยากับลูกตื่นเนาะเมื่อคืนลูกกวนก็สามียังไม่รู้เรื่องหรอกหลับสนิทเลยแต่ว่าภรรยาก็อยู่กับลูกเพราะนั้นเขาก็จะตื่นสายนิดนึงก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะทำงานทำข้าวทำอาหารไว้รอเลยก็ตื่นมาก็จะได้กินมีแกงจืดตีนไก่มีข้าวต้ม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้มไข่ทำไข่ออนเซ็นเพิ่มเนาะอาหารพ่อบ้านก็ทำเป็นประมาณนี้แหละอาจจะไข่ทอดไข่เจียวอะไรเงี้ยผัดผักบุ้งเต็มที่ถ้าจะทำอาหารที่มันยากๆแบบพวกแกงหน่อไม้แกงเห็ดอะไรเงี้ยก็ต้องให้ภรรยาเป็นอ๋ออันนี้คือเสียงที่เราได้ยินเนาะแกงจืดเราได้ที่ละแล้วก็ปิดไว้ก่อน โอ้มีไอ้น้ำออกมา <laughs> ส่วนเต็มเป้เราก็เดือดแล้วนะก็เราจับเวลาอีก20นาทีนะให้เขาต้มต่อไปแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมมาทำเต็มเป้คลุกเชื้อได้อันนี้ข้าวต้มเราเหลืออีก6นาทีก็จะกินได้แล้วนะแปลว่าเครื่องซักผ้าเราก็ใกล้ละอันนี้เครื่องซักผ้าเราอีก14นาทีเดี๋ยวเราเตรียมไปตากผ้ากันเลยเมื่อกี้ที่หายไปคือไปนั่งบ่นอัดคลิปแล้วก็นั่งบ่นให้ทุกคนฟังนะก็ถ้าใครอยากฟังพ่อบ้านบ่นก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะก็ต้องตัดสินใจแยกคลิปแล้วเพราะว่ามันยาว บ่นเยอะ <laughs> เดี๋ยวระหว่างนี้เตรียมไม้แขวนมาตากผ้าตอนนี้ก็ 8:45 แล้วลูกสาวยังไม่ตื่นนะปกติเขาจะตื่นประมาณ 9 โมงกว่าก็ปล่อยเขานอนไปก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเขาน่าจะกวนแม่เยอะนะ <laughs> เราไม่รู้ตัวเลยเราหลับสนิทมาผ้าที่ซักเสร็จ ซักไว้เสร็จละได้เวลาตากผ้ากันเครื่องซักผ้านี่เป็นหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุ้มค่ามากที่สุดเลยนะเพราะว่าซักทุกวันโดยเฉพาะมีลูกเล็กเนี่ยแล้วตัวนี้เป็นแบบอินเวอร์เตอร์ด้วยนะคือมันจะเงียบตอนซักอะแล้วก็ประหยัดไฟอย่างที่ครั้งที่แล้วเคยลองตอนไฟดับใช่ไหมแล้วก็เอาหม้อไฟเข้าไปใส่ใช้ไฟแค่ 10% เองในการซักหม้อไฟมันประมาณ1กิโลวัตต์ฮาวเพราะนั้นมันใช้ไฟแค่ ร้อยกว่าวัตต์ฮาวเท่านั้นเอง100กว่าวัตต์ฮาวก็ถ้าทำงาน10เท่าใช่ป่ะก็1กิโลวัตต์ฮาวก็คือ1 unit ก็ประมาณ6บาทเพราะนั้นซักผ้าทีหนึ่งก็ไม่ถึงบาท <laughs> คุ้มมากแต่สิ่งที่เปลืองคือมันเปลืองน้ำมันไม่ได้เปลืองไฟมันเปลืองน้ำรู้เลยครั้งที่แล้วคือแบบแบกน้ำเข้าไปเกือบ2ถังในการซักผ้าเพราะว่าไฟดับแล้วน้ำมันก็ดับไปด้วย ไฟไม่เปลืองเนื่องจากเป็นอินเวอร์เตอร์อย่างที่บอกนะครับมีบางคนสงสัยใช่ป่ะที่ถามมาอินเวอร์เตอร์คือเรื่องของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ซึ่งมันจะอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่ห้อต่างๆถ้าอยากได้แบบประหยัดไฟอะไรเงี้ยก็เสียงเงียบอะไรเงี้ยก็แนะนำคือประสิทธิภาพสูงกว่าพูดง่ายๆแนะนำแบบอินเวอร์เตอร์แต่ราคาก็จะสูงกว่าพอสมควรนะกว่าถ้าเป็นแอร์ก็จะแพงกว่าเกือบหมื่นนะฮะแบบอินเวอร์เตอร์นะก็ลองเลือกดูละกันแต่ถ้ามันเป็นแอร์สำหรับห้องนอนเนี่ยอินเวอร์เตอร์คือดีนะ work ถ้าเป็นแอร์สำหรับการทำงานช่วงกลางวันอ่ะไม่จำเป็นต้องอินเวอร์เตอร์เพราะว่ากลางวันมันร้อนแอร์มันทำงานเต็มที่อยู่แล้ว อ่ะอันนี้เราก็มาต้มเสร็จละตากเทมเป้ให้แห้ง พอถั่วแห้งดีแล้วเราก็ใส่เชื้อได้เลย ไม่ได้ยากนะจริงๆแล้วง่าย ง่ายกว่าทำเต้าหู้ด้วยซ้ำไปทำเต้าหู้ยังยากกว่านี้พอคลุกเชื้อให้เข้ากันแล้วก็ใส่ถุงได้เลยเดี๋ยวเราก็ตักเทมเป้ใส่ถุงได้เลย ตักเสร็จแล้วก็มาชั่งประมาณ150โอเคเยี่ยมยอดเสร็จละ
ลูกสาวตื่นแล้ว มากินอาหารไข่ของพ่อนะลูกนะ ไข่เจียวหมูสับ ไข่ดาว ข้าวต้ม